โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องแบงคอกครับ ว้าวนี่ครับ งามเด้สับเด้ครับ ตอนนี้บ่าวนัดมาที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับพี่น้อง กลับมาจากบุรีรัมย์แล้วครับ นี่ครับ นี่คือ MBK เด้อครับแต่ด้านนี้ชาวต่างชาติล้วนๆครับ มาหาถ่ายรูปเนาะพี่น้อง ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองฝากฟังเฮาด้วยครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาชมวิวเด้อ มาเบื้องแลนด์มาร์กเนาะที่ชาวต่างชาติเป็นชอบมากนะครับ โอ้โห ด้านหน้าของบ่อดัดนี่คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนะครับ ว้าวนี่ครับ เป็นสาวชาวจีนเนาะนี่ครับ แบงคอกครับ ด้านเทิงก็เป็นรางรถไฟฟ้าครับนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาที่นี่นะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น BTS ครับ หอศิลป์ครับด้านนี้ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติล้วนๆพี่น้องนะครับ สุขเจอนะพี่น้องเนาะสุขเจอสุขใจหลายครับหลังจากได้พาพี่น้องไปเที่ยวงานขึ้นเขาพนมรุ้งเนาะ ตอนนี้ก็กลับมากรุงเทพมหานครแล้วครับ เมืองแห่งความสุขเมืองแห่งเสรีภาพครับพี่น้อง ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับ แบงคอกครับ ด้านนี้ก็เป็น สยามดิสคัฟเวอรี่เนาะนี่ครับ โอ้โห มองนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์กเนาะ เป็นมองที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมากครับ ถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาที่นี่นะครับมาเช็คอินครับ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ด้านเตอร์ก็ไหลสายไฟครับนี่ครับ นี่ครับ ว้าวนะครับ <laughs> เป็นชาวต่างชาติมาถ่ายรูปครับ พี่น้อง สับเพิงเด้อครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเนาะ แต่วันนี้บอดัดมีข่าวดีมาบอกนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ คือเรื่องอะไรเนาะครับแทนแท้ครับพี่น้อง วันนี้บ่าวนัทได้รับโล่เงินจาก YouTube นะครับ เนื่องในโอกาสถึง 100,000 Subscribe นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยจะเอาโล่เงินมาโชว์นะครับ ให้ FC ได้ชมครับพี่น้องนี่ครับ แต่ตอนนี้ด้านหน้านี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ งามเด้ซับเด้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติล้วนๆครับเบื้องหน้าตาแล้วขายสาวชาวจีนนะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ แต่วันนี้มีข่าวดีมาบอกแล้วก็มีของมาโชว์นะครับ โอ้โห ด้านพูดคือ MBK ครับ MBK นี่พี่น้อง นี่คือโล่เงินจาก YouTube นะครับ 100,000 Subscribe ได้มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ ว้าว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  พี่น้องเอ้ยดีเจอครับนี่ครับนี่คือโล่เงินจาก YouTube ครับ ได้มาแล้วครับก็ต้องขอขอบเจอเด้อครับ FC ของบอนัสครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ บอนัสมีวันนี้ก็เพราะ FC นะครับ นี่พี่น้องดีเจอเด้อครับนี่คือโล่เงินนะครับของแท้ของแท้ครับได้มาแล้วครับโอ้โห Welcome to Thailand Welcome to Bangkok พี่น้องนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยดีเจอครับ YouTube ครับ โอ้โห ดีใจจริงๆครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นสาวชาติต่างชาติครับเป็นสาวชาวจีนครับนี่ครับ โอ้โห แต่ตอนนี้มาดีใจครับพี่น้องนี่ครับ ดีเจอหลายครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาวันนี้เนาะนี่ครับโอ้โห ตอนนี้ก็ถือมาโซ่ครับถือโล่เงินมาโชว์ ชาวต่างชาติครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับ งามเด้ครับนี่ครับเป็นสาวชาวต่างชาติครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นสาวชาวจีนเนาะ สงสัยเพิ่นมาเที่ยวสงกรานต์ครับนี่ครับ งามเด้ซับเด้ครับแบงคอกแบงคอก โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ซับเพิงเนาะสาวชาวต่างชาตินี่ครับ แต่มุมนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ นี่ครับ ว้าว MBK MBK โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โล่เงินจาก YouTube เนาะ100,000 Subscribe ครับ ว้าว นี่คือกรุงเทพมหานครเมืองแห่งความสุขครับพี่น้อง ดีเจอเด้ครับตอนนี้คนเริ่มมองครับ ตอนนี้คนเริ่มมองหน้าบรัตครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติครับ เป็นทางเข้าห้างเนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห บ่าวนัดมีวันนี้ก็เพราะ FC นะครับ เพราะว่า FC ฮักแพงเนาะ ก็เลยทำเพื่อถึง 100,000 Subscribe อย่างรวดเร็วครับใช้เวลา1 ปีครับพี่น้องนะครับได้มาแล้วครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เนาะพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ บ่าวผู้ไทยขาเลาะครับบ่าวผู้ไทย on tour 100,000 Subscribe โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเซ็นโซนเด้อครับขอเพิ่มมาเทส้มตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครเนาะ ก็ขอเชิญเพิ่มมาถ่ายรูปครับมาเช็คอินครับ โอ้โห งามเด้ครับว้าวครับพี่น้อง หนุ่มสาวชาวต่างชาติครับ Hello hello โอ้โห สุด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 พี่น้องเอ้ยนะครับ ชาวต่างชาติตั้งนานครับ Sorry นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่ฮักแพงครับ โอ้โห สุขใจจริงๆครับไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับพี่น้องนี่ครับ โล่เงินของแท้ของแท้ครับ ตอนนี้คนเริ่มมองหน้าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ชาวต่างชาติเริ่มมองหน้าบนัสครับ กับมันดีเจอได้พี่น้องเนาะเพราะว่า กว่าเข้าได้100,000 sub ก็ใช้เวลาใช้แรงกายเนาะพี่น้องเนาะไปหาถ่ายทำไปหาถ่ายคลิปเนาะ ก็ต้องเดินทางไกลนะครับ แต่มาฮอดวันนี้ก็ดีเจอหลายครับหายเหนื่อยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับคลิปนี้ก็แค่ตั้งเจอผ้าพี่น้องมาส้มความงามมาส้มดิ้วแล้วก็มาฉลองโล่เงินนะครับอยู่ที่ MBK Center Skywalk ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โห ดีใจจริงๆดีใจจริงๆครับ งามเด้สาวชาวต่างชาตินะครับ แต่มุมนี้ เป็นมุมที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาถ่ายรูปครับพี่น้องนะครับ เพิ่นกาถ่ายไปทางห้าง MBK ครับนี่ครับด้านขวามือนี่ครับเป็นห้าง MBK ครับนี่ครับ มุมนี้ชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปมากครับนี่ครับ สวยจริงๆครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคือวันสงกรานต์เนาะ ก็เลยทำให้ชาวต่างชาติเพิ่นก็หลั่งไหลมาเมืองไทยครับ มาเต็มตัวเที่ยววันสงกรานต์ไทยครับ สงกรานต์ไทยหนึ่งเดียวของโลกครับ
ฉันถึงบอกว่าฉันไม่ไหวไงถึงบอกฉันตีแล้ว
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ งามเด้ครับสาวมวยเนาะเป็นสาวมวยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเป็นสาวมวย ว้าวว้าวว้าว นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านพื้นก็เป็นศาลครับเป็นศาลเจ้าที่เป็นศาลพระภูมิครับ โอ้แต่เพลงเสียงดังครับไม่กล้าเดินเข้าไปครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหอศิลป์ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมงานสงกรานต์เนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็เตรียมงานสงกรานต์ครับ ด้านเตอร์ก็มีเวทีครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ คาดว่าวันสงกรานต์มองนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะ ก็จะหลั่งไหลมาเล่นสงกรานต์ครับรวมทั้งมหาไทยลูกครับนี่ครับ โอ้โห มองนี้ก็มีนาเสือนะพี่น้องนี่ครับ มองนี้เป็นแลนด์มาร์คครับเป็นจุดเช็คอินครับ ที่ชาวต่างชาติเพิ่นต้องมานะครับ ถ้าเพื่อมาเมืองไทยถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครเนาะ ต้องมาที่นี่นะครับนี่ครับ ถ้าใครไม่มาที่นี่ก็ถือว่าไม่ถึงกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับ บางคนก็เซอร์ชุดนักเรียนไทยครับ ที่เห็นแต่งชุดนักเรียนนี้คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับงามเด้ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นสาวชาติต่างชาติแต่งชุดนักเรียน ด้านเทิงก็เป็นใบบัวครับ เป็นใบบัวครับนี่ครับ แต่ถ้าช่วงค่ำเพิ่นก็จะเปิดไฟเนาะ ก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้กะแค่ตั้งเจอผ้าพี่น้อง มาสมโล่เงินนะครับพี่น้องโล่เงินจาก YouTube นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ